เฮ้ย มะม่วง มันโผล่มาได้ยังไงเนี่ย ไม่น่าเชื่อเลยอะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่น่าเชื่อเลยอะ อย่างนี้ก็เสร็จเราสิวะ ลาบปากแล้ววันนี้ โอ้ยเหนื่อยจริงเลยเว้ย อะไรเนี่ย ทำไมมันสูงจังเลยวะ อ๋อ อ๋อ โอ้ยมะม่วง มะม่วงของข้า มะม่วงของเรา ฝันไปเลยเนี่ย โอ้โห
กินมะม่วงไหม
มะม่วงเยอะเนี่ย จะเป็นลมอะ